เป็นห่วงจะมีอันตรายไงบอกว่าพอแล้วนี่เป็นสิ่งที่เด็กตัวเล็กอย่างเราทำได้แค่นี้พอแล้วใครบอกว่าพูดได้ฮะใคร ไอ้ที่พูดกันนางแหกกฎทั้งนั้นแหละแหม
มันจะไม่
แม่ว่าเขาขายพวกเนี่ยแหละอาหารฝรั่งสเต็กเฟรนช์ฟราย แม่ไม่ซื้อหน่อยปัง
แล้วเรื่องพูดการเมืองใครเอามาจากไหนนะว่าเขาบอกว่าไปเจรจาให้พูดได้ขี้โม้เลย เอามาจากไหนอะ ต้องมีข่าวหน่วยข่าวกรองก่อนนะ อะไรผมอุตส่าห์แบบทำงานปุ๊บได้ยิน พี่เชอร์บอกแว่วๆว่าแบบเฮ้ยเขาจะมาหาที่มาเยี่ยมรู้เลยเรื่องอะไรเรียกแก๊ปไบค์รีบหนีละ แก๊ปไบค์มาแล้วถึงที่เลย โดนดักขึ้นรถตู้โดนต้อน เฮ้ย ผมอุตส่าห์เตรียมชิ่งนะเสร็จงานผมเตรียมไปแล้ว
ตอนอยู่ เอซีมันชอบกินซูชิพีเอฟ
รู้เลยว่ามาเยี่ยมเฉยๆไม่มีทาง
พอเจอมันไม่ออกไม่รู้
อยู่ดีมาเยี่ยม
แม่เขาไม่ใช่คนกินซู
เลยเสียค่าแก๊ปไบค์ฟรีเลยโถโดนต้อน
ต้องซื้อ
ไม่ที่โรงเรียนมันของหน้าโรงเรียนเยอะ
โดนฉุดขึ้นรถตู้ <laughs> ผมนี่รีบเข้าไปนั่งหลังสุดเลยใส่แมสไม่รู้ไม่ชี้
พัก20 นาทีก็
ฟังครับค่ะค่ะค่ะ
แอบวิ่งลงมาซื้อสั่งซูชิ
ค่ะอย่างเดียว
แถวนี้มันมีที่ไหนขายซูชิ
เป็นห่วงจะมีอันตรายไงบอกว่าพอแล้วนี่เป็นสิ่งที่เด็กตัวเล็กอย่างเราทำได้แค่นี้พอแล้วใครบอกว่าพูดได้ฮะใคร ไอ้ที่พูดกันนางแหกกฎทั้งนั้นแหละแหม
มันจะไม่เล่น รถเข็นขายชิ้น
โหผมอุตส่าห์
ดี
รู้ทันเตรียมชิ่งอยู่คนเดียวนะแบบรีบมากไปก่อนคนแรกเลยไม่รอด เฮ้ย
มันไม่ใช่ผลไม้ที่ผมพูด
ชะตากรรมที่ฉันนี่แหละโดนเพ่งเล็ง
บ้วนปาก
เล่นเวทนี่ไม่ว่า
โอ้โหพรุ่งนี้ งานเช้าครับงานเช้าให้ตายเถอะ อะไรเนี่ย แต่มีครูบางคนก็บอกว่า ไปหาบางหมอเขาบอก LDL สูงก็สุขภาพแข็งแรงได้เหมือนกัน ก็เลย เราก็จะยึดคติว่าเราสุขภาพดี แต่ก็ไม่รู้ทำไมแบบ ทางไปแอบฟังสตาฟมาก็แบบ
ไปทำงานแบบ เขาตื่นตี 3 ทุกวัน
คดีอื่นๆ
ตื่นตี 3 ก็
คดีอื่นๆเขาก็แบบดูจัดการให้เร็วดี
ขับรถไป ภาคถั่ว
แต่ทำไมพอเป็นคดี BNK มันช้าช้านะ
ตื่นตี 3กลับบ้านมืด
ตรงเนี้ยเหรอ
นอนดึก
ไม่ได้อยู่ที่ Official นะอยู่ที่นู่น
ขายถั่วทอดเหรอ
โอ้ถั่วคะน้าที่มันเป็นแป้งที่มันเป็น
งานช้า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาเรียง priority คดีแบบไหน
ผงๆที่ซื้อมาจากโรงเรียน
อ๋อถั่วฟอยอ่ะ
ที่มันโคตรอร่อยเลย
ถั่วฟอยอ่ะ
เมาส์มอยกันดังกว่าเสียงพี่แล้วเนี่ย
ที่มันโคตรอร่อย
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด